มาเจ้าทุกคน ต๋ำมะกุเตดเมืองเจ้า แม่ต๋ำนี่ ขนมเส้นแคบหมู กิ๋นไปตวยผ่อหนังเกาหลีไปตวยเจ้า นี่ ไก่ KFC แคบหมู นี่ ยายก่ำลังกิ๋นอยู่เจ้า กิ๋นไปตวยผ่อหนังไปตวย เหมาะ หนังเป้อเมอเลยวันนี้นะ ขออนุญาต เหมาะ เยียะก๋านมาแล้วแล้วเจ้า มากิ๋นข้าวก่อน ข้าวแมลง เนี่ย หนังก่อน บ่มีภาษาไทย พากย์ไทยเจ้า ต้องผ่อ เด็ด แคบหมู เหมาะ แม่ต๋ำมะกุเตดเมืองหื้อกิ๋น หนังเป้อเขมอเนี่ย หนังก็หมด ขออนุญาตนะเจ้า เด็ด เหมาะ แม่ต๋ำใส่หมูยอแฮะ แซ่บ มีความสุข ไปตวยกระบด
国都亡了，哪里有家？我来是为了要和你一起杀出去。
ผ่อหนังต่อก่อนนะเจ้า กิ๋นต่อ ผ่อหนังต่อ บ๊ายบายเจ้า